ใครว่า Octopop ไม่คุ้ม ดูคลิปนี้ซะก่อนเลย เนี่ยแทบจะเดินชนเดินเบียดกับศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยแล้วนะ
nene เก่งมาก
ตอนนี้เราสองพี่น้องอยู่ที่ Octopop Let's go ว้าวว้าว ไม่รู้ เฮ้ย ลืมป้ายไม่ใช่ ทางนี้ ทางนี้ลืมป้าย ถ่ายรูป ถ่ายรูป
มา insert insert หนึ่งสองสามว้าบมันเห็นอะไรบ้างเนี่ย
อีสัตว์อีสัตว์ถ่ายหน้าตัวเองทำไม
เอาเหรอ
โอ้ย โอ้ยกูปวดหัวกับน้อง มันจะมีบูธสินค้าอยู่รอบข้างของเวที อันนี้สถานที่ที่เราอยู่มีชื่อว่า Atlantis Stage เป็นเวทีหลัก แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูที่ Cave Stage Cave Stage นี่คือจะเป็นถ้ำเป็นถ้ำที่เย็นมาก
อ่า
เดี๋ยวไปดูของก่อน
ไปทางไหน
รอบข้างเนี่ยจะมี merchandise อยู่เต็มไปหมด เราสามารถเดินทะลุปล่องไปได้ วี ไอ พี เขาจะเข้าตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวไปดูสินค้าก่อน อันนี้เป็นสินค้าจาก proxie อ่า ส่วนนี้ก็ เป็น Move Music อีกบูธหนึ่ง merchandise ของ Trinity นะครับ Trinity เออ เฮ้ย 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 ข้างๆนี้มีเครื่องดื่มขายนะครับ แบบเป็นนงเป็นน้ำเป็นอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ย ที่โซนนี้คือเป็นโซนของ วี วี ไอ พี เฮ้ย เดี๋ยวเราจะมาดูโซน product ข้างในงานของอีกหลายๆโซนนะครับ อันนี้เป็น Universal Music นะครับ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ โอเค อ๋อ นี่ก็เป็น product merchandise ของเขา มีทรงมีเสื้อ ขอบคุณครับ และนี่คือ สวัสดี เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้
ซื้อได้นะคะยาดม
ยาดม
สิบบาทเท่านั้นนะคะ ถ้าสมมุติว่าร้อนก็เปลี่ยนใส่เสื้อเปลี่ยนได้ซื้อเสื้อเปลี่ยนได้นะคะ
อ่า
ซื้อซื้อ
เฉพาะงานนี้โดยเฉพาะ
ซื้อซื้อแล้วซื้อ
ซื้อให้หน่อย
ใช่ไม่ได้ก็ขอตังค์มา
เพลง
สแกนจ่ายไป
ที่คิดถึง เวลาที่เรา
โอ้ร้านนี้ hard sell มากเลยอ่ะ อันนี้มีถุงเท้าด้วยนะครับ ถุงเท้านี่ดูขอดูลายเสื้อหน่อย
ไม่สามารถ
เออลายเสื้อมีแบม
ถ่ายชื่อคนที่เรารัก
มี pixxie
แต่เมื่อคิดถึง เธอ
pixxie
อ่าเสียงหัวใจ
ขอบคุณครับเดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่
นี่ไปเล่นนี่ไหมเล่นนี่ไหม
ต่อไป
Wrong sentence.
เล่นไหมเล่นไหม
อ๋อ
เสียงหัวใจ
อันนี้เขามีหมุนหมุนด้วยว่ะ
จะดัง
เฮ้ย
ขึ้นดิขึ้นดิ
ออกมา Even when we cannot meet. Hope you guys like it.
หุยหุยหุยนี่เคฟสเตทคืออยู่ตรงนี้
ว้าย ฉันได้ฉันได้กลิ่นความเย็น
เออ แต่ว่ายัง เดี๋ยวเราไปดูบูธข้างนอกก่อน ในขณะที่มันยังมีแสงเดี๋ยวจะถ่ายไม่ได้ซะก่อนนะ Let's go
กิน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 
และตรงนี้คือโซนอาหารนะครับทุกคนด้านนอกก็แบบมีของกงของกินเยอะแยะมากมายแต่ว่าเดี๋ยวดูเครื่องดื่มก่อนรถ แล้วก็สมมุติถ้าเต้นๆอยู่แล้วปวดหลัง ปวดคอบ่าไหล่ ก็ใช้ Tiger Balm ได้เลย
เต้นจนคอเคล็ด
เต้นยกคอเคสโยกคอเคส
เต้นจนไหล่หลุดโบก
ใช่ และยังไม่หมดแค่นั้น ก็จะมียำยำเขาแจกหรือเปล่า ไม่แจกแต่หอมมาก
และเขาก็มีนี่ให้กิน
อาหารแมว เดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับไปดูโซนด้านอาหารก่อนนะ เฮ้ย เออ <laughs> อะไรอ่ะ
ไปรับยาดมฟรีได้นะคะที่บูธไทเกอร์บาร์ด้านนู้น
อ๋อ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเอายาดม ยาดม มียาดมแจกฟรีนะครับ อ่ะ มาดูโซนอาหารก่อน โซนอาหาร นี่คือโซนอาหาร หมึกย่าง โอ้ โซนนี้อันตรายมาก คือถ้ามาเดินเดินอยู่ก็จะหิวได้เลยนะโซนนี้ นี่ก็คือกระเพราห้าสิบบาท ห้าสิบบาท อันนี้กับแกล้ม นี่ กับแกล้ม เฮ้ย แล้วนี่ก็เป็นข้าวราดแกง เฮ้ย น่ากิน เฮ้ย และนี่ก็เลย
มาสามะสามะ
เลสซับแซลมอน แซลมอน ว้าว และนี่ก็เป็น
ลูกชิ้น
แม่ติ๋วสี่สองลูกชิ้นปลา และนี่เป็นทาโร่ที่แบบกรอบๆนะ
ฮาโรทอด
หลายคนชอบกินทาโร่แบบกรอบๆเอาทาโร่ไปเวฟตรงนี้ และนี่ก็จะเป็นเอ่อ
มาละ
มาละ และนี่ก็จะเป็นเคบับ โอ้ใหญ่มาก โอ้ my god และนี่ก็จะเป็นในส่วนของ
คีโตโคเรีย
ไข่โชดคาเร และนี่ก็จะเป็นในส่วนของเกี๊ยวรอเธอแย่ดาว
เกี๊ยวรอเธอ และถ้าไม่มีเธอให้รอ
ก็กินไปเถอะนะ กินคนเดียวกินได้กินไปเถอะ และนี่ก็จะเป็นไก่ตะกีบกระทะทงว้าว
จอ ไก่ทอดสมุนไพรไก่อบ
และนี่ก็จะเป็นในส่วนของยำ
กลิ่นยำตำดังมากเลยอ่ะ
โอ้ อืม และนี่ก็เป็น Octo Drink นะครับ น้ำอัดลมและน้ำเปล่า คือหลายคนที่ถ้าไม่ได้พกเงินสดมาก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ มันแบบว่าออกไปอย่างรวดเร็ว Super Fry นะครับ Super Fry โซนทอด
สแกนศพ
แล้วก็ เจ เจ Grill เป็น festival ที่ของกินเพียบมาก แล้วก็ถึงแบบทั่วถึงได้ง่ายมาก เท่าที่ผมดูมา เออ เพราะนั้นเดี๋ยวเรากินก่อนสักหน่อยปะหิวมากอะไม่ไหวแล้ว
Say hello, please don't you go. I'll be alone, waiting till the morning. I'll hold you if you're in the mood. We can take it to the moon, just like a movie scene.
นี่คือการดู บี เอ็น เค ครั้งแรกในชีวิต ในขณะที่เพลงนั้นมันมากๆ จากผู้ประสบเพลง เป็นผู้ประสบภัยฝนตก
ฝนตก
พักหายใจหายคอกับความน่ารักกันสักครู่เด้อ น่ารัก
ทุกคนฝนตกก็จะสู้เพราะพี่ก๊อฟฟักกี้ฮีโร่มาแย่ดาว
และระหว่างที่ผมหลบฝนอยู่นั่นเอง
พี่ก้องสวัสดีค่ะ nene เก่งมาก
เอามาจากไหนอะ หรอ เออ มาแล้ว แช่แน่ สวัสดีวันที่สองครับทุกคนครับ เรียบร้อย เรียบร้อย งงเลยไหนบอกจะดู taeyang ไหนบอกจะดู yugyeom ทำไมจบที่คุณอิงงงเลย
ลงเลยซัดยาเลย
ผมก็งงปรากฏว่ายืนยืนอยู่ ปวดหัวนะครับ ปวดหัวตัวโยกเลยนะครับคือยืนตากฝนตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้นแหละแล้วก็ไม่ไหวทุกคนฝืนไม่ได้จริงๆนะครับเดี๋ยวมันจะไม่มีแรงมาวันนี้ก็เลยต้องตัดสินใจนะครับว่าจะฝืนอยู่ต่อเพื่อ taeyang หรือกับ yugyeom ไหมหรือว่าจะยอมเสี่ยงเพื่อที่จะลุ้นเอาว่าวันนี้จะมาไหวไหมก็เลยแบบว่าไม่เสี่ยงดีกว่า
ใครแบบอยู่จนถึงตอนนั้นคือนับถือ
ใช่ผมนับถือใจเลยเพราะว่าความที่ฝนตกอะสเกดูหลายๆอย่างมันก็ต้องต้องเลื่อนออกไปถูกปะแล้วก็ศิลปินเนี่ยก็ต้องตัดเพลงตัวเองบางเพลงออกด้วยเชื่อเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นหรอก
เออแต่วันนี้เราพร้อมแล้ว
<laughs> เออ ถ้าจะตากฝนก็มาเลยสู้เพราะว่าเสื้อกันฝนมีร่มมีพัดลมก็มีมีพร้อมทุกอย่าง ยาดมก็มี
ใช่
เมื่อวานพาเที่ยวชมในงานแล้วก็บูธต่างๆไปแล้วแต่ว่ามีอีกที่หนึ่งที่ผมยังไม่ได้พาทุกคนไปนั่นก็คือ Cave Stage เดี๋ยวพาเข้าไปดูใน Cave Stage ว่าบรรยากาศเป็นยังไงเขาก็เปิดแอร์แบบฉ่ำๆอ่ะคนที่อยู่ใน Cave Stage เมื่อวานคือสบายสุดนะทุกคนแต่ว่าศิลปินคนแรกที่วันนี้ผมตั้งใจจะมาดูเขาโดยเฉพาะถือว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกระหว่างผมกับ pixxie
ของฉันด้วย
ฉันรอดูเขา
ฉันอยากเป็นบาเบล
บาเบลคืออะไร
บาเบล
บาบาเบลยกน้ำหนักเหรอ ว้าวเข้ามาซัดกันหน่อย
เข้ามาสัตว์กันหน่อยสิครับ จะมันยากได้ไหมแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดิ
อ่ะ ถือไว้แล้วถ่ายรูปให้ด้วย อันนี้คือทางเข้า Cave Stage นะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเข้าอีกทางหนึ่งมันจะอยู่ประตูฝั่งทางโน้นตอนนี้คนก็น่าจะน้อยอยู่
นี่เหรอ
เข้าไปเออเข้าไป อ่าเข้าไป ขอบคุณครับ อ่าโซนโซน วี ไอ พี จะอยู่ตรงโน้น เนี่ยเขาแบ่งไว้แค่ตรงเนี้ยตรงแค่สายกั้นน่ะ นอกนั้นก็คืออยู่ได้ทุกที่ เวทีนี้เนี่ยดีที่สุดแล้ว เพราะมันเย็นฝนก็ไม่โดน บรรยากาศก็ดี ทุกอย่างดีหมดเลย มาแล้ว มาแล้วมูเตลู มูเตลูมาแล้ว โอ้โห โอ้โห เออเออเออไปไปยังไง
ชอบเธอได้เปล่ารักเธอได้หรือเปล่าก็มันคิดถึงตลอดที่ตาเธอคงไม่อยู่
ช่ำช่ำ
พวกเรา pixxie ค่ะ ยังร้อนกันอยู่ไหมคะ
ร้อน ใครบอกไม่ร้อน เห็นเหงื่อไหมเนี่ย
งั้นเราลองเลิกกันจะดีไหม อยู่ไปแล้ว ทุกวันมีเพียงคำว่า
มีเดชาอยู่โอ้โห เดชาอยู่โอ้โห
ร้อนไหมคะร้อนไหมคะ โอเคเดี๋ยวพัดให้ เธอเคยบอกฉันว่าเธอไม่อยากมีใคร เธอพูดว่าเป็นแบบนี้มันดีแค่ไหน ไม่ต้องแปลกใจจะเห็นเธอกับใครเขาก็แค่เพื่อนกัน
จำได้ เฮ้ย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 
ดีกว่าไหม ถ้าเธอจะปล่อยฉันไป
มาแล้ ยังไง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ก็เป็นการเจอครั้งแรกนะครับระหว่างพาวกับแฟนคลับ
พูดไทยได้ด้วย ยัง
งั้นเรามาแนะนำตัวทีละคนกันดีกว่า 정빈 자기소개
สวัสดีครับจงบินครับ ผมเป็น leader ของ pow นะครับ
สวัสดีครับผมเป็นพี่คนโตของพาวครับ สวัสดีครับฮงครับ สวัสดีครับเทโยครับ
สวัสดีครับ현민ครับ 어, 저희가 데뷔하자마자 이렇게 태국에서 가장 큰 무대에 설 수 있게 되어서 정말 뜻깊고 행복한 데요.
อะไรอ่ะ ลดความแหลมลงอีกได้ไหม
หลังจากที่พวกเราเพิ่งเดบิวต์ใหม่ๆนะคะ
เสียงพี
พวกเราก็ได้มีโอกาสขึ้นเวทีใหญ่แบบนี้นะคะ
ให้มันแหลมน้อยลงได้ไหม
พวกเรารู้สึกว่ามันมีความหมายมากๆ แล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ
아무래도 저희 팀에 요치 형이 있어서 그런 것 같아요.
น่าจะเป็นเพราะว่าในทีมเรามีพี่ยอชด้วยอะครับ
요치 형, 형은 어때?
พี่ยอชรู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมก็ <laughs> รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาแสดงเวทีที่ใหญ่ที่ประเทศตัวเอง ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ทำให้เราได้มายืนอยู่ที่ Octopop Festival สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ขอบคุณที่คอยเชียร์พวกเรา แล้วก็ทำให้พวกเราได้เดบิวต์จนพวกเรามายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
อยากจะบอกกับพวกแกทุกคนเลยนะที่ดูคลิปนี้อยู่ฟังประโยคนี้ให้ดีๆนะถ้าในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งของแกมีความรู้สึกมีความคิดมีบรรยากาศรอบข้างที่แกรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ดีเลยว่ะแกรีบย้ายตัวเองออกมาจากจุดนั้นให้เร็วที่สุดเลยนะถ้าแกอยู่ที่ห้องออกจากห้องเลยถ้าแกอยู่ในบ้านก็ออกจากบ้านเลย บางทีบางความคิดบางความรู้สึกแกอาจจะไม่สามารถสลัดมันได้ด้วยการต่อต้านการพยายามคิดบวกสู้พยายามรู้สึกดีให้ได้ในทันทีเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องยากที่จะเอามันออกไปได้แต่การเปลี่ยนบรรยากาศการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมรอบตัวมันจะสามารถช่วยและสลัดได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายขึ้นนะที่ที่ทำให้เราสนุกที่ที่ทำให้เราปลดปล่อยความรู้สึกที่ที่ทำให้เราได้เห็นภาพความสวยงามที่ที่ทำให้เราได้เห็นภาพของชีวิตที่ที่ทำให้เราได้ตะโกนที่แห่งนั้นแหละมันเยียวยาแกและใจแกได้นะเช่นเดียวกันกับที่นี่ที่แห่งนี้เพราะฉะนั้นนะเก็บตังค์เก็บเลยจะเดือนละครั้งสามเดือนครั้งหกเดือนครั้งหรือยิ่งปีละครั้งเนี่ยต้องได้เปลี่ยนและเสพบรรยากาศแบบนี้นะลองดูมันช่วยได้มากจริงๆแล้วเมื่อถึงเวลานั้นนะปล่อยให้สุดไปเลยใส่ให้สุดไปเลย
สนุกมากเลย ขอบคุณค่ะ 오늘 이렇게 사람들이 많이 와주셔가지고 너무 신이 나는데요. 오늘 밤에 우리 모두 쇼카오 합시다.
วันนี้คือรู้สึกว่าคนมากันเยอะมากเลยนะคะ คือตื่นเต้นมากๆ สนุกมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็สนุกกันเต็มที่เลยนะคะ
One, two, three, 쇼카.
โซมีขอเดินรอบๆ ทักทายทุกคนแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
이쪽부터 아니면 이쪽부터?
ฝั่งไหนก่อนดีคะ
이쪽 소리 질러.
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยได้ไหมคะ
아, 오케이 카. 아, 이쪽 소리 질러.
แล้วฝั่งนี้
이쪽이 진 것 같은데 어떡하죠? 한 번만 다시 해볼 까요?
ฝั่งนี้แพ้แล้วว่าลองกรี๊ดอีกครั้งหนึ่งไหมคะ
아! 와. 다시 이쪽으로?
แล้วฝั่งนี้นะคะ
지금까지 이쪽 많이 갔으니까 지금 이쪽부터 시작할게요.
งั้นเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะคะรอบนี้
자, 안녕. Hi. <laughs> Everyone is looking cute tonight. 아, 랑나 쭈쭈? 랑나 쭈쭈. Hey, 하트. Hi. 오.
How are you guys feeling tonight? You guys doing good? It's fucking hot, right? Now, who'd you come to see? Jess- Jessica? Thank you, Octopop, for having me. You know, I love, I fucking love Thailand. I love Thailand. Like, one day, maybe I live here. One day.